KMB ปังมากแม่ ออกกำลังกายสักพักแล้วดูแลทุกเรื่องเลยสุขภาพก็ดีนะแต่ว่าสัดส่วนมันไม่โอเคมันยากพยายามแล้ว
เหมือนมันไม่ตรงจุดสักที
ก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นที่ช่วยส่วนหนึ่งใช่เลยเป็นคำตอบที่ใช่เลยส่วนที่เราออกไม่ได้เราต้องมาดูดออกแล้วก็ตัดสินใจมาตั้งแต่วันนั้นรู้สึกว่าพอใจนะคะคุณหมอน่ารักให้ความเป็นกันเองแล้วก็พูดเข้าใจนะคะ มีค่ะโดยเฉพาะเหนียงคนจะทักบ่อยสุดเลยหน้าชัดเลยนะไปทำอะไรที่หน้ามาอะไรวะค่ะเพื่อนๆทางบ้านมีปัญหาเหมือนที่เจอมาคือแบบพยายามจะลดสัดส่วนเอาไขมันหน้าท้องออกหรือว่าทุกสัดส่วนอะออกกำลังกายหรือพยายามหมดแล้วอะยังไปไม่ได้ก็แนะนำให้มาตรงนี้มันเป็นจุดช่วยของเราเลยที่ทำมานี่คือโอเคมาก